สนับสนุนโดย ปุ๋ยขยันเต็มแรงทุกเม็ดต้องปุ๋ยตรามงกุฎ
เมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่หอประชุมอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ นายวีรวัฒน์วัฒนวงศ์พฤกษ์นายอำเภอน้ำหนาว บูรณาการร่วมกับโรงพยาบาลน้ำหนาวสาธารณสุขอำเภอน้ำหนาว โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลผู้บริหารท้องถิ่น ฝ่ายปกครอง กำนันผู้ใหญ่บ้านอสม เจ้าหน้าที่ตำบลสมาร์ททีมและจิตอาสาพระราชทาน ในพื้นที่อำเภอน้ำหนาวดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้แก่กลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และกลุ่มผู้มีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรัง ผู้พิการ ผู้มีครรภ์และผู้ลงทะเบียนในพื้นที่อำเภอน้ำหนาว โดยการฉีดวัคซีนชิโนแวคเข็มที่หนึ่งจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย คน วัคซีนแอสตราเซเนกาจำนวน สิบสาม คน แล้วเสร็จภายในเวลา สิบสองนาฬิกา โดยมีผู้ฉีดวัคซีนจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม คน ไม่มีผลข้างเคียงที่รุนแรงแต่อย่างใด และเดินทางกลับภูมิลำเนาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยในการนี้พระอาจารย์จิรโรจน์บัวสมบุญวัดภูไผ่ได้สนับสนุนข้าวต้มหมูให้กับบุคลากรทางการแพทย์ นายวีรวัฒน์วัฒนวงศ์พฤกษ์ในอำเภอน้ำหนาว สนับสนุนข้าวกล่องให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ยี่สิบ กล่องน้ำดื่ม ยี่สิบ แพ็ค และไข่ไก่ สอง แผง นางนวลละอองสถานพงศ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง ตำบลน้ำหนาวสนับสนุนข้าวกล่องให้กับบุคลากรทางการแพทย์ หนึ่งร้อย กล่อง นางสาวปลื้มจิตคูหาทอง สนับสนุนเค้กกล้วยหอมจำนวน ห้าสิบ กล่องผลไม้ หกสิบ แพ็ค และน้ำดื่ม ยี่สิบห้า แพ็ค นายนพดลเจริญจิต สนับสนุนน้ำดื่มให้กับประชาชนผู้ฉีดวัคซีน และบุคลากรทางการแพทย์จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ แพ็ค องค์การบริหารส่วนตำบลโคกมน สนับสนุนน้ำดื่มให้กับประชาชนผู้ฉีดวัคซีนจำนวน ยี่สิบ แพ็ค
ปุ๋ยตามงกุฎ ปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด